สวัสดีค่ะ จารอ๊อดหลุดโดนลุมแล้วนะคะ โดนลุมแล้วจ้า สวัสดียามเย็นนะคะทุกคน สวัสดียามเย็นจ้า นี่ ตอนเช้าเห็นนั่งหลับอยู่ บ่ายๆ มา <laughs> ไม่ได้หลับ โดนลุมค่ะ ไปทางไหน ทางนี้บ่ โอ้ ทางนี้เหรอคะ โอ้ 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 ไป โอ้ ดินงาม ดินงาม ไปค่ะ ลูกพี่ ไปค่ะ ทีนี้คิวใครคะ โอ้ย ลืมเอาขากล้องมา ถอย ถอย ลูกพี่ ถอย <laughs> เออ <laughs> งานนี้มีติดนะคะ มีค่ะพี่น้อง ตอนนั้นก็สิลุบหนีจักหน่อยนี่ เลิกงานแล้วทีมงานก็จะมุดน้ำนะคะ มุดน้ำตรงนั้น มุดน้ำหาปลากินแลงค่ะพี่น้อง หาปลากินแลงกัน จารย์ปอแล้วก็จารย์โอค่ะ ดำน้ำหาปลา นี่ค่ะ เมื่อเช้าเอาดินตรงนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เหลืออันนี้ อันนี้เสร็จก็ อันนี้หมดแล้วก็ลอกนาค่ะ ลอกนาต่อ เพิ่นว่าคันดินบ่พอให้ลอกนาจ้ะพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไป ไป อ้าว ลั่นไหม โว้ว ป๋าของเราค่ะ ป๋าของเราไม่ธรรมดา ป๋าสามของเรา <laughs> วันนี้ทีมงานก็ได้นอนบ่อนะคะ วันนี้ มานอนเฝ้าบ่อให้ ก็จะหากินนำนี่ละจ้าพี่น้อง <laughs> หาปูหาปลาไปจั่งซี้ละจ้า ไป ฝอย ฝอย มาฝอย บรรยากาศดีนะคะวันนี้ เหมาะมากกับงานปาร์ตี้ นั่งกินเบียร์ชิวๆ เนาะ ถอยค่ะ ถอย เสียงคือนกกระจิบแท้ ฟิวฟิว อิหยัง ฮะ อิหยัง
โอ้ย
มีปลาปะ
ในน้ำมีปลา
ตอนเย็นจะให้จารย์ปอนะคะ มุดเอาปลาข่อใหญ่มาปิ้ง มาปิ้งกินกับตำบักหุ่งตอนเย็น คือบ่ไปลงให้หมอก่อนแน่ 15 รถน่ะ ไปแล้วเหรอ เออ โอเค อยากไปด้วยจังเลย ไปกับฝ้ายได้ป่ะนี่ จะไปส่งที่ฟาร์มวัวนะคะ ไปส่งไร่คุณหมอที่ฟาร์มวัว ไปกันค่ะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เดี๋ยวผ่านมาแต่ไส
มาแต่หนองบัว ชื่ออะไรรถ ผู้ใดล่ะจ่ายเงินแทน
อยู่ไส ปอดตัวปอดมันเอาไปเจ้าเพิ่น
กลมนะ โอ้เฒ่าแก่ปอบ่
แม่น
ไปเลย จากเมียนเฮือจากนี่ไปฟาร์ม
ว่า50บ่เย่แม่นบ่หลายอยู่ดอก
50 เมตร บ้าติ50 เมตรก็งานพ่อยเหรอตัวไฟ
บ่
แม่นบ่ มั่วแล้วมั่วแล้วปาร์ตี้ของเรามั่วแล้วค่ะ
ได้แล้ว
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ตำบักทั่วเด้อมื้อนี้ บ่มีเวลาตำเลย
ไอ้วัดเราบอกอยู่
แล้วว่าหยังล่ะ
บ่ได้กินตำบักทั่วเลยมื้อนี้
<laughs> จารอ๊อดบ่นจะกินตำถั่วนะคะ ถึงแล้ว
นี่ที่ทางหน้านี่
เทปล่อย250นะคะ โอ้ดินมันงามคักว่ะ ก็จะมาเบิ่งน้ำเฮาติ
อย่างนี้จังน้อยหมดแล้วมัน
อันนี้คืออะไรวะ นี่
ข้างล่าง
บ่ล่ะมองขาเสียบ่
ต้นเสีย
เห็นแต่ฟาร์มหมูหันเด้อ
มันก็เป็นน้องกันคักๆเนาะนี่
ฮะ
มันเพิ่นเป็นน้องกันทีนี่
แม่นบ่
ว่าฟาร์มหมูไปนึกมันเบิดเมี่ยงเบิด
แม่นบ่ แม่นติไฟ
ไปนึกมันเบิดเมี่ยง
เพิ่นก็เป็นหมอคือกันเด้ผู้นั้นน่ะ ฟาร์มหมูน่ะ
นั่นล่ะมันมีบ่เป็นน้องกัน ไปนึกมันเป็นน้อง
มันมาซื้อที่ยายใสนี่เนาะนี่เนาะ โหน่าอยู่มากค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นตาอยู่อยู่ดีเด้
งัวแล้วทั้งในงัวกับแม่ ทั้งในก็เป็นต้นมองพี่
หมาคุ้มครองบ่น <laughs> หลักอันนี้เป็นหลักปูนเหรอแม่นบ่ไฟ
แม่นใหญ่
เออเฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันนะ
ปูนเบิดเด้อ
เออแต่ก็สิเบิดหลายคือว่า
ต้นหมากไอ้มีต้นซ้ำงัวนมก็เฮ็ดจังซี่ก็ฟาร์ม
ดินโคตรงาม มีผู้ใดอยากได้ติบ้านเฮา มื้อนี้ไฟแล้วจักเที่ยวแล้ว
ยาแก่มอง
ยังไม่ได้นับนะคะไปเลยค่ะ
มื้อเช้า ทำใหม่ๆ
ไปเลย ไม่มีรถ ยังไม่ได้นับ นี่ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้
กองเขา
กองเขาพี่น้องขาดว่าได้อีหลีแต่เป็นกองเขา มื้อนี้เคลียร์เงินของคู่ฮับ แล้วก็ ฟาร์มแบะ อันเก่าอ่ะ
ครับ
27รถ
ครับผม
ถึงออกแล้วค่ะ มื้อเช้าบางไหนก็เฮือบางเที่ยงทีมงานปีนต้นบักพร้าวของเพิ่นเด้อจ้ะไปร้อยต้นบักพร้าวเพิ่นเอ้ยร้อยหน่วยบักพร้าวเพิ่นไปปีนมันปีนจังไหนของมันสนิเสียน็อต
แม่น
ไป อึ๊บ โอ้ เจ้าเศรษฐีของเรา ได้ไปอยู่สูงแท้ ชึบ เที่ยวสุดท้ายแล้วนะคะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ คนละเที่ยว อ้าว คือพระเต็ม อ๋อ ถอย เปีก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  มามาผู้กองถอยมา นี่ค่ะ มะพร้าวต้นนี้แหละ ทีมงานไปปีนกินน่ะ <laughs> ปีนจังไหนของมันเนาะ เสี่ยน็อต ขึ้นมาเงือแท้ เสียดายนะคะ ไม่ได้ถ่ายไว้ โอเค วู้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สวยมาก บรรยากาศดีแฮงค่ะ ยามแลง โอเคค่ะ แฟนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย